อยู่สวนครับ สวัสดีตอนเช้าครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดี FC ช่องลุงเหงี่ยมพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็อยู่สวนอินทผลัมไม่ใช่สวนผมหรอกครับ พอดีเป็นสวนของพี่ชาย ครับก็ปลูกไว้ ยามเกษียณว่างั้นครับ ก็เลยพามาเที่ยวชม ครับ FC ท่านใดที่ชอบ ผลไม้ที่มันเป็นเศรษฐกิจ ตอนนี้ก็กิโลนึงก็ตกไป เกือบ400-500แล้วครับ หรือ ถ้าพันธุ์ดีๆหน่อยก็เป็นหมื่น เห็นเขาว่างั้นนะครับผมไม่ได้ว่านะ <laughs> ผมเล่าให้ฟัง บอกให้ฟังซื่อๆได้อพี่น้องเลย อัน มาเลาะเบิ่งครับ ฝนตกเมื่อคืนฝนตกแห้งๆทางบ้านซุมเจ้าเป็นแนวใดแน่เนาะตกอยู่บ่ครับ บอกให้ทราบนำแน่ เบิ่งท้องฟ้ามันครับอึมครึมอยู่ นี่ก็ว่า เบิ่งแล้ว ปลูกกันหน่อยๆนึงนะครับ ประมาณ 2-3,000 ต้นนี่แหละ <laughs> เขาผู้มีเงินครับ ผมบ่มีเงิน มีเงินก็เลยบ่ได้ปลูก ตอนนี้กำลังออกครับ ปีแรกครับ ออกก็บ่เต็มที่ปานใด ออกปีแรกว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ตัดบ่ได้ตัดขายครับ ตัดทิ้ง แต่งต้นแต่งกิ่ง อันอยู่พุ่นนั่น คอกควายครับ ควาย เลี้ยงควายไว้เป็นฝูงเลยครับพุ่นน่ะ ก็พอมีงัวมีควายเลี้ยงนำเขาเจ้าอยู่เห็นว่าก็ได้ ครับ ผมก็มารับจ้างเลี้ยงควายนี่แหละครับ ควายก็ประมาณ 40-50 ตัวนี่แหละครับ บ่ได้หลวงได้หลายหยังดอก ครับ ทุกข์ครับ <laughs> ทุกข์ย้อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ฝั่งพู้นเป็นป่ามะขามครับ มะขาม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 ส้มนะครับ เอาส่งโรงงานน้ำมะขาม เห็นว่างั้นนะ สุดลูกหูลูกตาไปนู้นครับ ฝั่งนี้ก็สุดไปนู้นนะครับ นู้นทิวป่านู้นนะครับ เขียวๆนู่น แม่นหมดครับนี่ ฝั่งนู้นจะเป็น คอกวัว ครับคนเลี้ยงวัวก็อยู่ฝั่งนู้น นะครับ ใช่หมดนะครับนี่ 3,000 กว่าต้น ว่างๆก็เรียนเชิญนะครับ แวะมาเที่ยวได้ ที่สกลนครครับ เที่ยวปีหน้า ปีหน้าได้กินผลแน่ครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตาม ขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปนะครับ ลุงเหงี่ยมขอขอบพระคุณมาก ขอให้ทุกท่านที่เป็น FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ โรคภัยอย่าได้เบียดเบียน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่และการงานครับ ขอบพระคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ